สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปไหนอะ
Today go to the Home Plus World Cup Mart Post Office. No brand.
ตอนนี้เราก็มาถึงโฮมพัทกันแล้วนะ เดี๋ยวเราจะลงกันแล้วนะคะ นี้ไปซื้อ ตะกร้า แล้วก็อะไรอีกอะของโฮมินะคะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีอะไรนะคะ โอเค มีพร้อมไหม Are you ready? อ่ะยกมือขึ้น ถ้าพร้อมแล้วยกมือขึ้นค่ะ พร้อมแล้วยกมือขึ้น โอเค ที่นี่ก็คือโฮมพัทนะคะ World Cup Stadium เนาะ อันนี้ที่เขามาดูฟุตบอลกัน Let's go โอ้ยน้องหมาใส่กระโปรงสวย ใส่กระโปรงด้วยอ่ะโอ้โหทำไมมันลื้อขึ้นมาสูงขนาดนี้เนี่ย ไปกันเถอะ ประจำที่
예, 자자.
เธอพูดอะไรของเธอ บ๊ายบายไหนบ๊ายบายพี่ชาย บ๊ายบาย ซื้อตะกร้าที่ได โซ
Baby snack in Home Plus.
1 plus 1 now
Yes.
ตอนนี้มีโปร1แถม1เราก็จะมาสอยนะคะ ให้โฮมินะ ซื้อก็จะมาโบกโบกมือ เจ้าอะโวคาโดน้อย เจ้าอะโวคาโด ดึงทำไม ไม่ดึง ไม่ โอ้ย no มีต้องใส่แมสไว้นะ ยังไม่ได้ซื้อลูกจะกินได้ยังไงคะ ไม่ใช่ตุ๊กตาเรานะ เดี๋ยวรอซื้อก่อนนะ ขนมของมิมิจังอยากกินไหมล่ะ
Which one?
ฮะ
Okay, mo?
เออเอ็นี่โอเค มีตั้งแต่ไส้กรอกเด็กก็มี อันนี้เป็นบรรดาเนื้อต่างๆอ๋อแกงกะหรี่
카레, 짜 장,
I will buy like this when go to Thailand. มีจะจังซอสดำจะจังเมียนนี่เป็นพวกเนื้อนะ
Try to buy maya.
เนื้อหวานๆช่วงกักตัว เราจะต้องมีพวกนี้นะคะอยากกินละสิพี่ไม่จัง ซื้อแล้วซื้อแล้ว ออกมาข้างนอกแล้วนะพี่มีร้องไห้ใช่ไหมพี่มีจัง ให้พ่อซื้อของไปเนาะเราก็ไปเดินเล่นข้างนอกกันนะคะ เดี๋ยวแม่จะพาพี่มีไปเดินเล่นตรงนู้นเลย ถ้าเกิดจะมาฮาเนนปาร์คนะคะ ก็ออกที่สถานี World Cup Stadium นะคะ ทางออก2เนาะ ตำรวจนี่นะ รถตำรวจ รถตำรวจวิวอวิวอ อากาศร้อนมาก ร้อนมากจริงๆ นี่เป็นตลาดอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่า World Cup Market นะคะ ที่ไทยนะระยะทางประมาณนี้นี่ นั่งวินมอไซค์แล้วนะคะเนี่ย แต่คือเกาหลีนี่คือไม่มี เราก็ต้องเดินนะคะ
ไปรษณีย์เกาหลี นี่อันนี้ส่งไปแบบทางเรือส่งไปไทยเรานะคะนี่ที่ใช้ประจำจะเป็นแบบนี้เลยเดินทาง ส่งสิ่งของนานา อันนี้เป็นสแปมเกาหลี อันนี้ก็เป็นซอสที่ใช้ทำจิมดักนะคะ มีซอสต๊อกบกกีด้วย แบบนี้ พนักงาน นี่지금 못 먹어요. 감사합니다. 감사합니다. อันนี้พี่มีกินไม่ได้ไงเดี๋ยว กินไม่ได้ อยากกินเหรอเหรอ พี่มีอร่อยเหรอ อร่อยเหรอ แหมได้ทีกินคุกกี้เลยนะมิ นะ
ร้านนี้ขายดีมาก
ปรบมือทักทายผู้คน คนเยอะมากจริงๆ
ถือขวดนมมาอีกแล้ว เพิ่งกินเมื่อกี้ ถือมาทำไมขวดนม อย่าขยับเข้ามา